เบิ้งครับ เบิ้งครับพี่น้องพุ่น สดเลยครับ พุ่นพุ่นพี่น้อง เบิ้งเอา เอาเดี๋ยวเขาสิปลดปลั๊ก
เรื่องวายมาเลย
เบิ้ง เบิ้งพี่น้องเบิ้ง
เสียงมันไปสิพ่อใส่
เบิ้งเอาพี่น้อง พุ่น พี่เบิ้งพี่น้องเบิ้ง เบิ้งพี่พี่ เป็นกลุ่มเลยครับ ปลากุ้มล้วนๆเลยครับ ปลาพี่น้อง ปลา โอ้พี่ โพดโพ อู้เกือบเต็มเกือบเต็มถุงพายครับ หาหกโลคนเลย อ๋อ ตัวเดียวสิ รอบแรกเลยนี่พี่น้อง เฮีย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  อ๋อสองกระติกเลย มามามาพี่น้องมา บรรยากาศอยู่ทงอยู่ทาครับผม
โอ้ปลามันมันยืมแล้วก็เบิ่งของมัน
ปลาแม่ไข่ครับมั่นพร้อมเลย ยิงปลาขาวพี่น้อง
แม่ใครวะนี่
มันกับไข่แล้วอู้ สวัสดีครับผมพันเตาหากินเราทุ่งครับผมสวัสดีพี่น้องปองปายสมองสุวรรณกันแล้วกันครับผม วันนี้ก็มาพบพ่อพี่น้องอีกคือเก่าครับผม วันนี้พาพี่พี่น้องมา หากินข้าวปลาครับผมมา หา ใส่หม่องหาอะไรม่องครับผม วันนี้ก็มาครับ ทีมงานที่เก่าครับผม
ครับพันเปียครับผม
ครับ
พร้อม
วันนี้อู้ วันนี้มาสองคนกับพานเฟียครับผม หมายเป็นน้องบ้านตาดคือเก่าครับวันนี้ สิใส่หม่องไว้นะครับสิใส่หม่องไว้นี่แล้วก็ ก็สิลกบาบัวทั้งพีกวนให้ปลามได้ถึงหม้อนะครับใส่ไว้สองทางเลยครับออมไว้เลยนะครับพี่น้อง เราจะได้กับไปรอลุ้นรอติดตามกันครับว่าสิมาบ่ครับมื้อนี้ครับ ไปใส่หม้องกันเลยครับผม ครับ ก่อนสิลงไม้เขาก็ขอเจ้าที่เจ้าทางก่อนเด้อครับพี่น้องเด้อ บ่ได้เรามาเลยครับมื้อนี้เอากาแฟแทนกันแล้วกัน เด้อเจ้าที่เจ้าทางเลยมากินกาแฟกับลูกกับหลาน มาหาปูหาปลาก็ให้ลูกหลานมันหมาเด้ออยู่ดีมีแห้ง
ครับผม
ตลอดปลอดภัยปกปักรักษาลูกหลานอย่าให้มีหยังว่าก้าวมากาย เอา มันหมานมันหมาน ครับ ใส่ตะข่ายสามสามหากับสี่ศูนย์พี่น้อง มองไม่เลยครับพี่น้อง เพิ่งซื้อมาได้สองสามหมื่นนะครับ มองตื่นมันก็ใส่ง่ายเนาะพันเพีย เป็นมองเล็กนี่พันลุ่มๆไหมเนาะ <laughs> หอดเลยแล้ว อู้หุ่นเบิ่งมันสวบเบิ่งหุ่น
คล้องอีกแล้วพี่
ครับ
อยู่ชลบุรีเข้ากับหูมาแล้วครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวเขาสิแหวกลองใส่อีกหัวหนึ่งครับอีกปากหนึ่งพี่น้อง ลกออกดีๆเด้อ อย่าให้มันมีหักมันหัก มีแน่กับซ้ำมันเกาะเอาปลดเอากันเลยครับ
โอ้ว่าแต่มันบ่มีลำมัน ผมเห็นคู่กันเลยแบบเลยแฟนกันอ่ะ
เฮาเล่นทังทีมันก็ตื่นแล้วป๋ามันก็
อืม
แล่นไปเขาโม่ง
บ่ต้องไล่บ่ต้องแหหู
เออ
มาอย่าง
เขามาเพื่อเป็นสัตว์ละ
เออสาวท่านได้ไล่คือคักละ
หาอยาก
คือ
หาอยากเล่นน้ำเนาะก็แล้วแหวะ
คือน้อย
ฮะ
เราก็
เออกลุ่มๆหน่อยนะมันจังดี อืม เอาแล้วท่านนี่ป๋ามันก็ตื่นแล้วสำหรับท่านนี่เฮ็ดหยังนั่นถือง่วงแล้วเนาะ แค่ใส่ซื่อเนาะ
ไม่เป็นทับอันนี้อะไรของมึงเลย
หลังจากที่เฮาแหวกลองแล้วก็ใส่อีกปากหนึ่งครับ ปากนี้จะเป็นสี่สี่เส้นครับ ใส่ไปจอดกับอีกปากหนึ่งอีกคนนะครับ สอดกันยังพันเฟีย สอดกันยัง หลังจากเขาใส่หม้อหัวนั้นแล้วเขาก็มายามหัวนี้ครับพี่น้องนี่ เบิ้งครับ เบิ้งครับพี่น้องคุณ สดเลยครับ พูนพูนพี่น้อง เบิ้งเอา เอาเดี๋ยวเขาสิปลดปลาก่อนไหมพี่น้อง สิเนา
โอเคนะ
ฮะ
มันเขียว
เขียวกระบอกมาหาลืมมามาโอ้ยฝ่าให้ผมมือเสา
ดูดเลยวะ
ตัวเล็กมันรูดออกง่ายกันรูดตัวเล็กมันออกง่ายก็ออกทางทางหัวมัน ปลดง่ายตัวปลาหมดเลยนี่ มันพอดีมองไหม
อืม
ตัวนี้มันพันยังไงวะเนาะ พันไรเลยพี่น้อง ถือก็ อืม ลองเบิ้ง
นี่เราเพิ่มไว้ของกลุ่ม
ปลากลุ่ม อันนี้ปลาขาว
ลำปากาม
โอ้เป็นปลากลุ่มปลากามนะ โอ้วัด
นี่แล้วว่าคนละถุงมันยากโอ้มันถุงเดียวกันมันยากเลย
ถือเอาสบายยัง ให้มาง่ายกว่าโอ้โหพี่น้องเบิ้งพี่น้องเบิ้ง
เออมันอายุ
สดพี่น้อง
เรามีไม้ปักเนาะ เอาหาไม้เอาซื้อไว้ เอาล็อกเอา เอาเลย
จังจริงเลยพี่น้องเอ้ยเบิ้ง
แล้ว เรื่องง่ายว่าเนาะ
เบิ้ง เบิ้งพี่น้องเบิ้ง
มันเสียงไปสิพ่อใส่ ปีกเดียวเนาะ
หมานคักพี่น้องหมานคัก
มันก็โผล่โทอยู่นี่โอ้ยไม่ใคร
ปลากุมปลากุม
มันใครไทยนี่
เอ้ย
อืม ขาวหัวคุยล่าม
ประมาณขายไส้เออขายไส้อีกแบบนึง
เอาหางแดงเนาะ
นี่ครับ เขาใหม่ยับเผาอะ
เนาะต้นเดียวกัน
พี่น้องเบิ้งพี่น้องเบิ้ง เบิ้งเอาพี่น้อง ปุ้ย พี่ พี่อู้ติดเป็นปุ่มเลย เอาปลดปลดปลด ปลดพี่น้องปลด ท่านแต่พ่อเครื่องมองอยู่พี่น้อง
มาเป็นท่า
ขาวตัวงามเลยครับผม อู้ ระเบิดได้ ระเบิดได้มันดินนะ มันไงก็มองไปก่อนนี่น่อยก็รุดไหม มันต้องหัวนั่นเนาะพอดีเนาะอันเนาะหัวนั้นมันสี่สี่เส้นหัวนี้มันสามหา
อืม
ปลามันรุ่นนี้แหละปลามันเนาะ
นี่นะ
พอดีเนาะ มาหน่อยได้นี่ตัวทำนี่ มันงามเลย
อยากได้ใหญ่กว่านี้ต้องเอาคุณแล้วรอดแล้วเออ
โอ้ จังกึ่งเลยพี่น้องจังกึ่งเลยเบิ้งพี่น้องเบิ้ง เบิ้งพี่พี่ เป็นปุ่มเลยครับ ปลากุ้มล้วนๆเลยครับ ถือคักเลยครับพี่น้อง อู้หนักดุดดุดโอ้โอ้
อู้ เอาเดียวเลย
นี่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 มันมีแห้งไปมันหมดแห้งแล้ว หลุด
ครับ
รอบรอบแรกสิว่า สี่หาโลอยู่บ่พี่น้องนะ
ไป
ว่าท่านสุดมองอยู่ครับ นี่พี่น้อง นี่ นี่ โอ้ย ตัวงามเลยครับ
นี่สิบาทให้ไปออกหมดเลยวะ มันแม่นร้ายให้ไปออกหมดเลย
โอ้ติดอยู่น้ำตีนมันเลย
ลอยเลิกเนาะ
เออมันดุดมันสิดุดไหมปลาอุ่นนี่มันดุดตัวเหมือนกันเลย
เอ้ยหันว่านแหไปวนงมดีๆไม่ได้อัน
กาสิมาวนหอเขาห่อเลยนั่นอุ้ยอู้ตัวนี้งามๆเลย สวยเลยพี่น้องเอ้ย มันวนหอเขาห่อเลยนั่นขันเฮาอยู่ใกล้ๆนี่บ่ได้แล้ว
โฉบเลยว่ะ กา
อ๋อพี่น้อง อ๋อ อืด พี่เกาะบัวพี่ อู้พี่
โอ้
เกาะเกาะต้นบัวมันดึงมาพันต้นบัวไหมป๊อด พี่น้องโอ้พี่ โพดโพ อู้เห็นเลยสิปลดแล้วไง อืด
อู้พวงนี้ไหม้
โอ จนปุ่มมันงนเลย
พวงเนี่ยโลโลหนึ่งเลยเนี่ย
พวงละโลเลย
พวงละโล
เขาปวดปวดปวดรู้สึกแล้ว
ปรากฏ
อืม
ในทางสีน้ำเงินว่าคักเลย
เออแล้ว
มันบ่แออัดไง
ถังใหญ่ๆเนาะมันใช้ได้หลาย
คือจะคืออะไร
คือพันจันทร์ไหมถังซ้ำของพันจันทร์พอดีเลยเนาะ
เออ อี
ดูตัวนี้แม่ไข่นี่ไข่เต็มท้องเลยแบบนี้ปลากุมปลาคอเสียงปลาคอพ่อบอลเกาะหัวไหมแบบนี้มันออกงานแล้วเกาะนี่
เข้าเหงือกมัน
อืมเข้าเหงือกจังกึ่งคักพี่น้องเอ้ย
ปลาขายหมดแล้วมันเป็นกัน
อืมจังกึ่งคักอู้รอบแรกพี่น้องเกือบเต็มเกือบเต็มถุงพายครับ หาหกโลคนเลยครับใส่กระติกครับเบิ้งพี่น้องเบิ้งอ๋อปลาล้วนๆเลยครับหมานครับพี่น้อง
ไปมาแล้ว
ใส่เลยเอออ๋อพี่น้องปลาขาวล้วนๆเลยครับขาวสดๆเลยพี่น้องอ๋อ
ตัวเดียวสิไม่ยอมใส่วัน
เต็มติ๊กเลยนี่พี่น้องอ๋อเกือบเต็มอ๋อเต็มติ๊กเลยพี่น้องพอก่อนพอก่อนพอก่อนเต็มแล้ว
ใส่ไปใส่
เต็มติ๊กหน่อยเลยพี่น้องเอ้ย
ครับอีกรอบนึงก็ไม่เหมือน
เมื่อนตัว
อยู่โดนปลาเนา
เอาเลยรอบแรกเลยนี่พี่น้องเฮีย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 อ๋อสองกระติกเลยพี่น้อง
โอ้รอบสองมีแนวใส่บ่
รอบสองก็กู้ใส่ถุงยางไปเลยแล้วแข็งที่ใส่เออเออนั่นแหละเออเอาเท่งเลยเขาไปไล่ด้วยพี่น้องวันนี้เขาไปไล่ในป่าบัวครับไล่ไปเป็นหนาเลยเพีย อือพี่น้อง อือมังใหม่มังใหม่โยมเลยครับพี่น้องใหม่โยมเลย เขาไหลปุ๊บ มันแลนมาต่ำมองเลยครับ อือ อือ อือนี่ ตัวงามเลยครับนี่แหละตัวมันโยม นี่แหละตัวมันโยม ไปทางไปทางพูดแล้วก่อน ตื่นเท่ายามไม่ผิดทางเก่าแหละอ๋อไม่ผิดพอดี มาพี่น้องมา กินข้าวเที่ยงน้ำกันครับพี่น้อง หลังจากเขาไล่ไปตั้งนึงแล้วครับก็ได้หลายเติบอยู่นะครับเขามาย่างปลากินข้าวเดี๋ยวเขาสิไปยามอีก อีกรอบนึงก็สิกู้มั่งกลับบ้านแล้วเด้อพี่น้อง มามามาพี่น้องมา บรรยากาศอยู่ทงอยู่ท่าครับผม
โอ้ปลาไม้มันเยอะเลยว่าเบิ่งของมัน
ปลาแม่ไข่ครับมันพร้อมนะ ยิงปลาขาวพี่น้อง
แม่ใครวะนี่
มันก็ไข่แล้วอู้
โอ้ ไข่ลีนออกเลย
สุดเท่านั้นแล้วนี่ ก็คักพอแล้ว
มันเยอะเลย
มามามาพี่น้องมา แสบๆต้องกันครับ
ครับโอ้
อืมไข่
ไข่ติดไหม
ไข่ติดใหม่เลยนี่อ๋อ อืม
โอ้
มีแต่ปลาแม่ไข่เลย ที่เด็ดเลยพี่น้อง มามา
โอ้ตรงนี้
อืมไข่เต็มท้องเลย เด้อเจ้าที่เจ้าทางกินข้าวกับลูกกับหลานเด้อ
กินน้ำกันโลดไม่ต้องแบ่งหรอก
รอบสองฮะ อืมให้มันมานะรอบสอง
กินน้ำกันเลย
อืม มามามา แสบๆต้องกันครับ
มาฟ้าฟ้าว่าเตรียมยังมากเลย
ครับหลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วก็ ย้ำอีกรอบนึงก็สิเมื่อบานแล้วครับพี่น้อง รอบ รอบสองมันอาจจะไม่ค่อยถึงปานใดครับก็คือรอบแรกครับผม ไปครับ ไปเบิ้งครับว่าหมานบ่ครับรอบนี้ ปานเสียลงไปก่อนแล้วครับ อ่อนพ่อได้เล่นน้ำอยู่ครับพี่น้องใครกูอยู่บ้านอยู่ ครับตอนนี้เราก็ เตรียมตัวกลับบ้านแล้วนะครับพี่น้องรอบที่สองบ่ค่อยหมานมาได้ครับหมานแต่รอบแรกครับ อืมหมานเที่ยวเดียวครับเที่ยวแรกถือจังกึ่งเลยครับถือว่าพอได้อยู่ได้กินอยู่นะครับพี่น้อง ผลงานวันนี้ก็ถือว่าหมานอยู่ครับ
มือว่า
เออ ยังมึง นี่ครับติ๊กหน่อย เกือบเต็มครับ ติ๊กใหญ่อีก ถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเขามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube หากินเลาะทุ่งให้ พานเต้าและก็ทีมงานนำในกันแล้วกันครับผม เขามาแล้วขอให้ลำลำเรื่อยๆสุขภาพแข็งแรงสุขุสุขคนครับผม สำหรับคลิปนี้ผมพานเต้าหากินเลาะทุ่งขอลาพี่และน้องไปก่อนครับผม พอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับเมื่อวานแล้วพี่น้อง